อ๋อสบายดีเนาะมื้อนี้ก็จะมาสอนในการลดแอปทักกิมทักเกอร์ of Europe ซ้ำเนาะในโหมดอ่าโหมดโปรหรือว่าโหมดอ่าม็อดเนาะโหมดโปรเงินเนาะเงินอลิมิตเนาะก่อนอื่นเข้าไป Google Chrome เลยเนาะหลังจากนั้นให้ไปกดกดห้าเนาะคำว่ามดแอปนี่เนาะแบบนี้เนาะ คำว่าม,ามอดแอปนี่เนะาะหลังจากนั้นเขาคลิกเข้าไปตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นาะหรืว่าเดี๋ยวข้าพเจ้าจะเลือกตัวนี้เนาะตัวแฮปปี้นี่เนาะแฮปปี happy ้มอดแอปนี่แฮปปี้มอดเว็คอมนี่เนาะแล้วเขาก็ไปกดซองคนห้านี่เนาะกดคนห้าคำว่าทรัคเนาะแล้วคนห้าไป บอ้ขึ้นว่าจากักแล้วนี่เนาะเก็บที่เขาต้องกเนวะคิดเข้าไปแล้วเขาก็เลื่อนลงมา ตัวนี้เฮามากดตัวดาวน์โหลดตัวสีดำเนี่เนาะสามร้อยหกสิบเมกนี่เนาะกดเข้าไปมันจะมีไล่ขั้นตอนเนาะติดตามมืงดีเนาะแล้วกดเลื่อนลงมาเนาะมันจะมีลิง์และไล่เออมีมีแอปและไล่แอปนี่เนาะมันมีไล่ไล่อันเขาเอื่นว่าไล์ไฟเนาะเอามากด ตัวทำอิดนี่ครับเจ้าเคยโลดมาแล้วเนาะมันใช้บ่ได้เนาะโลดลดบ่ดสำเร็จเนาะเดี๋ยวมากดเบิ่งตัวที่ซีเนาะกดตัวที่ซีแล้วมากดเบิง่งตัวดาวโหลดอ่อตัวนี้เป็น3.5.1เนาะมาตรงอ่านเบิ่งเวอร์ชันมันเนาะนี่ เวอร์ชั่น35.1นี่บ่เอาเนาะครับมาเบิ่งตัวที่3เนาะตัวที่3แม่นเวอร์ชั่น38.6เนาะ Unlimited Money เนาะ360หลังจากนั้นเฮากดดาวน์โหลดเลยเนาะ มันจะขึ้นมาตัวนี้เนาะหลังจากขึ้นมานี้เราก็กดเข้าไปอ่านเบิ่งเนาะน่าจะเป็นตัวทำอิดเนาะกดเข้าไปเบิง่งงน่าจะเป็นก็กดดาวน์โหลดเนาะกดดาวน์โหลดต่อไปเนาะมาเบิ่งรายละเอียด เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเฮ็ดแบบเต็มๆเลยเนาะบบมีตัดบบมีนั่นเลยเนาะมาเฮ็ดให้เอฟซีเบิ่งเลยเนาะแต่ที่จริงแล้วมันมีทางง่ายกว่านี้อีกเนาะแต่ว่าอันนี้ข้าพเจ้ามาแนะนำขั้นพื้นฐานเนาะเราลดอแอปตัวแฮปปี้มาแฮปปี้มอดมาเลยก็ได้เนาะแล้วเราก็ไปค้นหาอยู่ในแอปเลยก็ได้มันก็แห้งง่ายเนาะ แต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นรลยขั้นตอนขึ้นไปแต่ว่ามันง่ายอยู่นะแต่ว่าเป็นไลยขั้นตอนแต่ว่ายานอ่าเอฟซีจะบอกเขาใจนะทามาเบิงตัวนี้ก็ได้นาะนี่เนาะคือเขอเขากเจะลดมาเนาะแอปจะมาบ็อกนะนแฮปปี้มดน,นี่เนาะมาคนห้าอยู่นี่ก็ได้นาะอแอปตัวนี้มันลดมาแต่ g o o g l e คือกันเนาะ บมเมนต์รถยูสเพย์สโตรด้วยเนาะเมื่อเขาเปิดแอปขึ้นมาแล้วมันจะมีแอปอะไรเนี่เนาะแอปเปโอลายไล่เนาะทำมากดคุณห้าคือกันเนาะคุณห้าทำมาทรัคคือกันเนาะทรัคซมลิเตอร์อะไรเนาะเห็นบ่กดเข้ามานี่เนาะนี่มากดมาดาวน์โหลดมันนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ก็แอปเปคือกันแนตะ่ว่าอันนี้เราค้ามขั้นตอนเนาะเราโบมาขัา้นตอนตัวดาวน์โหลดแอป Happy ตัวนี้เนาะ Happy Mod นี่ยบริโลด,ดมาเนาะมีไลฟ์ไฟเนาะอันนี้มีไลฟ์ไฟคือกันเนาะบางไฟก็อาจจะดาวน์โหลดได้บางไฟก็อาจจะดาวน์โหลดบ่ได้เนะา,านะก็ลองเบิ่งเนาะไปซีชุดซุน ตัวนี้น่าจะใส่ได้บ่นเดี๋ยวเขาไปกลับขึ้นไปเบื้องตัวหางรถดิพี่เนาะเมื่อกี้มันดาวน์โหลดนั่นแล้วนะคืกลัวกลับขึ้นมาซาเนาะเดี๋ยวเราจะพักวิดีโอไว้นิดนึงนะเดี๋ยวเามาติดตามกันดาวน์โหลด เลยวัดติดตังต่อเนาะตัวนี้ดาวลดไกลจะํำเร็จแล้วเนาะจริงๆข้าเจ้ากระยั่เอาไฟล์ตัวนี้ไปลงเลยเนาะแต่บุหงาว่าสีใสได้รือบเนาะแต่ว่าที่พัานาครับเจ้าได้เอาไปลงอยู่อ่าม่ยังก็มีเดียไฟละฮะเอพซีดาวลดก็ได้อยู่เนาะแต่ว่าบุว่าไฟลตัวนี้ดาวลดมาจากแฮปปี้นี่จะไปใสได้รูปอ่ไ้เนาะ ตอนนี้เขาก็ดาวโรถซ้ำนิดแล้วเนาะเดี๋ยวเราลองคิกเข้าไปบิ่งจะขึ้นมาเป็นมีเนาะให้กดติดตังไฟเอ่อเกมโปรเนี่ยหรือว่าโรดมาเน,มนกับโทรศัพท์เขาก็เตือนมานว่ามันปิดไฟอันตรายแต่กับบุหัว่ามันชีอันตรายน่นได้เนาะมีแต่ว่าแนะนำดีแทกอลินอยู่ตัวดาวโรดมาจากคริสโต้อะไรเนาะ แต่ว่าอ you know. ันน well. so ั้นมันก็อัปเดตซะแล้วก็อีกอย่างนึงก็เงินน้อยเนาะเฮาก็ลิ้นแบบเก่งๆนะลิ้นบ่บ่ได้ใจนะเนาะมันก็มีโฆษณามารบกวนเนาะลิ้น่แจ็คพริสโตเนาะมีโฆษณาแด้แล้วก็เงินก็จะน้อยได้เนาะเฮาก็ได้ลิ้นห้าเงินนะมันยากเนาะขับเจ้าเลยมาลินตัวนี้ซะมันน่าจะบ่มีอยังอันตรายหายแห้งบ่เนาะแต่ก็บ่ได้แนะนำ้อเนาะก็สำหรับ มาเฮ็ดคลิปนี่ก็บเฮ็ดเพื่อสำหรับบางคนเนาะอยากอยากรถเนาะตอนนี้เขากดลองกดเปิ่ด้วยเนาะเขาติดตางแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะเบืองว่ามันชีได้บ่เนาะ an1.com อันนี้ครับเจ้าก็ติดตางไปแล้วเนาะแต่ว่าก็ได้มาเฮ็ดคลิปขึ้นเนาะเพื่อเอฟซีเนาะบางคนอยากได้เนาะได้ มุดปรเนาะเข้ามาเกมแล้วเขาก็กดรายเลยเนาะจะมาตังนะ้งน้ำปูไฟคือกับฮาร์ดดลสมาคริสโตอส้อะไรเนาะกดตั้งไฟเอสไอซีบุ๊คกับมุสแม็กเนาะโอเคเอสไอซีบริษัทเอสคอนสตรักชัน่นก็ได้เนาะเซอส เลือกเมืองเนาะเมืองมีเลือกอยู่เมืองยูนิกอะไรหนึ่งเมืองยังอะไรเนาะในที่สุดเลือกเราก็ไปไปซื้อเมืองตามใจคือเก้าเนาะเลือกเมืองใดก็ยด้เนาะเพราะว่าเงินเราเลือกเฟือนะเนาะเลือกเมืองใดก้อนก็ได้เนาะจังได้เราก็ได้ไปซื้อเมืองคือเก้าอนไรเนาะซื้อเมืองละเมืองครบเลยก็ได้เนาะเพราะว่าเงินเราเลือกเฟือคือว่าอะไรเนาะวีวนใจเนาะใจเต็มที่เลย จะกดสีเขียวเนาะเข้าไปซื้อรถเนาะเดี๋ยวมืัอนี้เขาจะไปซื้อตัวนี้เนาะซื้ออ่าแมนเนาะหรือว่ามูนเข้าไปแต่งมั้งเนาะบางทีกับสีแดงวิวนะแต่งเนี่ยเนาะเรียกว่าแต่งเลยบ่เพราะว่าคลิปแต่งรถเข้าเจ้าก็ได้เฮ็ดแล้วเนาะเดี๋ยวบางทีสีแดงวิวเนาะ อันนี้มันให้นาะแบบไฮแบบตำนาะอันนี้มันระบบจักเนาะเดี๋ยววันนี้เขาใส่เต็มสปีดเลยบอเรียกว่าเอาห้าร้อยหกสิบก่อนเอาอันนี้เสียงบูเลยเนเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเลยสิบหกเลกอ็ก์ตรานี้มันแต่งเพิ่มเนาะแต่งทุกทบทเลย,เลยเนาะ เร the so so ืองเฟือเนาะบูฮัวโปรแกรมตัวนี้วิธีเอาเงินมันจะแบบใดเนาะมีบางไฟล์หรือว่าบางเว็บไซต์เนาะก็จะก็จะให้แบบเอ่อโคตู้เลยเนาะให้แมวแบบเยอะๆเลยเนาะเก่ารอยแปล้านเนาะแต่ว่ามีบางแบบก็ได้ปั๊มเอาเนาะปั๊มเงินเนาะได้ปั๊มเอาเนาะกดไล่เทือมันก็ได้ไล่ กดน้อยเทธอก็ได้น้อยเนาะอันนี้เราแต่งพอป,ประมาณไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะไปเน้นกันปั๊มเงินเนาะเดี๋ยวเขาจะมาแต่งขึ้นเนาะสกินเอาเพือนเนาะใส่สีสขาวไว้ก่อนเอาสิ่งนี้ก่อนเนาะหลดเอา เดี๋ยวมาแต่งขึ้นเนาะเพราะว่าเฝ้าเฝ้าไปเนาะกดกดสีเขียว,นะว,วเนาะกาดตัวสีเขียวแนละ้วก็มากดตัวสีเขียวอีกเนาะตัวนี้แม่นเงินมันนะ่าจะได้ออโต้เนาะแต่ว่าตัวแอปตัวที่เลี้ยวอะเข้าเจ้าดาวรุ่นนั่นเนี่ยจะได้ปัมนะ๊มเนาะกดปั๊มเงินเอาแต่ว่าตัวนี้นะ่าจะออโต้เนาะเพราะว่ามันขึ้นมาปุ่มตัวนี้แล้วเนาะ เอาก็กดตัวสีแดงเนาะ Drive my c นี่เนาะกดห้องชี้นึ่งเนาะเขาไปรุนบิ้งว่าเงินเขาจะได้ซำเต็เนาะมาหนีเนาะกดตัวสีเขียวอีกเนาะตึ้งเข้าไปเนาะเงินได้เปดลานอ่าเปดตื้ออะไรเมื่อกี้เห็นแบบนี้เนาะ เงินกันนะเงินเฮาแม่นได้อยู่8ตื้อเนาะ8ตื้อเลียนเนาะถือว่าใส่มัดสาดบ่หมดเลยเนาะตัวนี้เนาะ8ตื้อ8 9ล้าน934,000เหรียญเนาะโอ้โหเงินเนาะสะออนเงินเนาะเป็นเงินตัวจริงเด้เนาะ ตัวน,นี้กราฟิกมันบอกอเกเิลไปกดตัดดงค่าอัลตราแล้วตัวนี้มันแทบลุ่มเนาะแทบลุ่มอ่ะนี่ก่อนเมนูตัวเวลาเราลินนั่นแะ,ะเนาะแทบเมนูอยู่กองหน้าจ,จอเนาะเท็่แบบนี้มันจะมัวเอ่อมันจะเห็นไนไรเนาะแบบนี้จะเห็นไรนาะขึ้น,นแยงเ,เนาะแล้วเ้าก็มานี่เ,นเลียวทม์เปลน ណែនៗៗព្រលិមិតលុតសិនជាប់អព្ភុតមើលស័កមើលឈីលឺໂຕនេះមិនមានពេកគីងហ្គេម4អត់ទប់ពីនេះពួកដៃណា นี้แม่นอันหมอกเนาะปริมาณหมอกเด้อตัวนี้เด้อเพราะว่าสับสนคือกันเนาะบางบางเกมเอ่อบางโปรแกรมมันก็ต่างกันนึงเนาะอปรับอกปรับอันนี้นะงงยเนาะบางโปรแกรมเนาะบเจ้าก็ืออยู่เนาะว่าตัวนี้นอกน่ะแว่ามีตัวแล้วมันแม่นปรับอกมันบ่แม่นแบบนี้อีกเนาะต่างกันเนาะ บางโมแกมันต่างกันนองังงมนเะป็นอะไเนะบ,บ,บืงตก็จนี่นาะมันมีบ,บม่ตัวืองไม่ มีสมติมีอยู่เนาะนี่เนาะเคืองไม้ดอกโอเคอยู่โอเคอยู่เพื่อสารอยู่เนาะโคแต่ว่าติดอย่างนึงเนาะเกมนี้เนาะมันติดเลเวลว่าบ่โอเคเนาะแต่ว่าไปบิเลียก็นได้นาะแต่ว่าข้าเจ้าสําหรับข้าเจ้าแล้ว <laughs> ข้าพเจ้าต้องการลิ้นเอ่อยังก็ห้างเนาะห้างที่ว่าบริจำกัดเลเวลเนาะแปลว่าลิ้นลิ้นแบบบริจำกัดห้างนี่นะเนาะเห็นบ่อันนี้มันจำกัดห้างเนาะลิ้นบะไรเนาะเป็นเลเวลของยังบุฮอด์ท่เนาะแต่ว่ามีบางแอปหรือว่าบางเว็บไซต์เขาจะอนุญาตลิ้นแบบเลเวลหนึ่งอยู่เนาะแต่ว่าลิ้นห้าง ไปเอ่อเขาห้างได้ก็ได้เหมือเนาะแต่ว่าตัวนี้บ่ได้เนาะเดวิลบ่ฮอดเขาบังเฮลินหน้ามเอ้ยเขาทุบเนาะที่ <c oughs> จะให้สิเรเลียลิลยนะลนนน้นได้แล้วเนาะแต่สำหรับเราแล้วบ่โอเควโบโอเคเนาะแคนเซิลไปอู้เสียดายเงินเนาะเงแรลายอยู่เนาะเนี้เนาะ แต่รีวิวบ่ฮอดแม่นบ่ลิ้นลิ้นห่างใหญ่บ่ได้เนาะลิ้นห่างยาวแล้วห่างใหญ่บ่ได้เนาะได้ลิ้นตามเนาะบ่ได้ทีนี้บ่ผ่านเนาะว่าบือคนะีกลดไปล่ไปเนาะเมกไปแล้ว เลืดจากู่เลยใตอ้ไปเนาะเนี่ยัดไป้ชืเนี่ยเอาไปจิตใต้อุ้งไปนานี้เนาะนี้เนาหรับวิธีการลิ้นแ่นใช้กันเนาะแปลว่ามีบางครา้มเตนมันจะได้ตั้เงินเาเวลาตั้งเงินก็คือปนข้องบโบนาะแบนี้เลยเน เข้าไปบิ่งเนาะเข้าไปน้ำอีดบึงก่อนวิธีปั๊มเงินเนาะมีบางแอปเข้ามาแล้วมันจะให้ไปปั๊มเงินเนาะเวลาเขาซื้อลถซื้อยังเข้าไปหรอมันจะมีหน้าต่างหนึ่งขึ้นมาเนาะบนปั๊มเงินเนาะอแบบนี้เนาะเวลาเขากดซื้อรถแล้ว เอกกดตัวป่มซีเขียวแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะมันจะให้เราปั๊มเงินก็คือออาจะได้กดนี่เนาะถ้าออกกดตัวนี้ใ้เส้นห้านะกกดออกกดหนึ่งบาทได้เส้นห้นานะออกกดสองบาทแมนได้อ่าเป็นสามเส้นเราจะได้กดปั๊มปั๊มปั๊มไปฮะเนาะล้ว ถ้าเราอ่าได้ตามความต้องการเราแล้วเราก็กดปุ่มตัวยุ่รุ่มนี่เนาะปุ่มโครดหรือว่าปุ่มยังบระปุเงนเนาะแต่ว่า,าสำหรับอ่ที่าบ,บางโปรแกรมมันจะขึ้นมาแป,บป๊บๆปั๊มเงินแบบนั้นเนาะเวลาขเขาไปซื้อรถทาอิทเนาะเงินมันจะมีแต่สิบพันเนาะแล้วมันมันจะขึ้นมาเรากดหลังจากเรากดซื้อแล้วมันจะขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้ให้เรา อ่ะแมนให้เขากดปั๊มเลยเนาะเขากดปั๊มตัวซ้ำเสนนี่เนาะมันจะได้ลายไวเนาะมันจะกดจิิิจจี wait, s <S ้ๆๆๆๆไล่ๆๆเื่อเลยเนาะลายล้วเขาที่เหาอยากได้ลายเขาไล่เขาก็กดไล่เท่านั้นเนาะให้ทุกคนคิดเบ้างว่ากดบัตรหนึ่งมันซ้ำเสนเนาะกดชองบัตรเป็นหกเส้นจิ้ไล่ไล่เพื่ออะไรกันนะฮะจึงมากดโอเคหรือบอกเลยว่ามันตกลงไหมยังอะไรแหะหรือว่ากดอ่าปริมโค้ดคือกันนี้กระบอก กับบัชื่อนะครับเจ้ากับบัชื่อเดยว่ากดคือกันฮะเนาะหลังจากกดโค้ดแบบมีแล้วเราหากกดเข้าไปซื้อรถได้เลยกดตัวปุ่มชีเขียวคือแบบเราซื้อรถปกติฮะเรามันจะเข้าไปหน้าตาแบบอันแบบอันที่เราซื้อรถได้สาเร็จฮะเนาะคือแบบนี้เลยเนาะ ยี่ปีตัดเศรษกิจตัวเองก็จ้องทำอะไรติดตัดติดแบบตัวเองอะไรพนา้ตัวเองตัเองเลยเงินตัวเองล้องทำเงินต้องทำอะไรติดตัดกัน